ลาไหมคะนี่ ปลาย่างค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเอามา คนนะคะ เพราะว่า เราเคล้าน้ำพริก เผาใส่ปลาย่าง เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บ้านค่ะ คุณครูก็จะขอนำเสนอภารกิจในวันนี้นะคะ ซึ่งใครๆถ้าเลี้ยงแมวก็จะรู้นะคะว่าภาระของแมวนั้นคนที่เลี้ยงจะต้องรักแมว แล้วก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทาสแมวก็ได้ค่ะ บังเอิญคุณครูก็เลี้ยงน้องมาดีกับมารวย ก็คือเป็นแมวจรนะคะ เอามาเลี้ยงที่บ้านแมวสีส้มค่ะ เขามาอยู่กับคุณครูตอนนี้ก็2 ปีเศษนะคะ เขาเพิ่งจะมาแสดงอาการป่วยประมาณต้นเดือนมกราค่ะ อาการของเขาก็เริ่ม เป็น อะไรที่น่าเป็นห่วง เราก็รักษามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ทรุด จนกระทั่งเราก็ต้องนำตัวไปรักษาที่ โรงพยาบาลสัตว์ เกษตรบางเขน ตอนช่วงนั้นคุณครูไม่อยู่นะคะคุณครูไปสวิตเซอร์แลนด์ ลูกก็ไปบริหารจัดการ จนกระทั่ง1 เดือนผ่านไปน้องบาดีก็หายค่ะ ก็เราก็เลยเอามาดูแลเขา แต่ตอนนี้น้องมาดีเนี่ยเขาจะต้องทานอาหารทานยาที่เป็นเรื่องเป็นราว ก็เลยกลายเป็นภาระของทาสแมวค่ะ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นอะไรเงี้ย เราจะต้องดูแลน้องมาดี เขามีเป็นคู่แฝดกันก็คือมารวย เขาก็จะต้องอยู่ด้วยกันดูแลกันไป เพราะฉะนั้นคุณครูก็มีหน้าที่ดูแลในช่วงวันธรรมดานะคะ แต่วันนี้บังเอิญคุณครูมีภารกิจ เมื่อเช้าคุณครูก็ต้องรีบดูแลน้องแมวนะคะ ก็คือน้องมาดีมารวย โดยต้องให้อาหารเป็นปกติ ถ้าไม่ตรงเวลานี้เขาไม่ยอมเลยนะคะ ไปดูนะคะว่าน้องมาดีทานอาหารทุกเช้าทานอะไร อย่างไรนะคะ อาการของเขาค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแมวทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็คงจะต้องมาดูแลตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวประมาณช่วงเที่ยงคุณครูก็จะต้องไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องงานอสมนะคะ ครูก็เลยจะต้องมาดูแลตัวเองเรื่องอาหารก่อนนะคะ ก็ค่อนข้างสายแล้วค่ะนะคะ คุณครูก็ได้น้ำพริกเผามาแล้วก็ได้ปลาย่างคุณครูก็เอามาโขลกก่อนนะคะ ให้ละเอียด เพื่อนๆปลาย่างนี้ได้มาจาก เขื่อน ด่านช้างนะคะ ก็เราก็ได้มาเราก็เอามา ปรับ ให้เป็นปลา <laughs> โขลกนะคะโขลกปลาย่าง ตอนนี้ ปลาย่างที่คุณครูโขลกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะปลาย่าง ค่ะ แล้วมะม่วงก็เช่นกันนะคะ คุณครูก็ได้จากสวนมาค่ะเขาเรียกว่ามะม่วงแก้ว <laughs> หรือมะม่วงโบราณนั่นแหละค่ะ อันนี้ที่เขานิยมดองกันนะคะ เนี่ยได้มา คุณครูก็เลยเอามาจัดการสับเลยนะคะ สับเพื่อจะเอามาเป็นเมนูของคุณครูนี่ค่ะ ได้เป็นมะม่วงสับ เอาละค่ะ คุณครูก็ได้มะม่วงสับได้ปลาย่าง คุณครูจะมาผสมเลยนะคะ จะทำเป็นน้ำพริกปลาย่างค่ะ ปรุงกันสดๆเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาของคุณครู คุณครูก็เอาไม่มากหรอกค่ะ เอานิดหน่อย <laughs> มากไปเดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ เอาพอทานนะคะ คุณครูก็จะใส่ปลาย่างค่ะ ปลาย่างที่คุณครูโขลกแล้วนะคะ ใส่เยอะๆ นี่มันมีกระดูกอยู่ด้วยนะคะ นี่คุณครูจะเคล้าพร้อมๆกับมะม่วงสับของคุณครูเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ มันจะได้มีรสเปรี้ยวนะคะ ใส่หมดเลย นี่ น้ำพริกของคุณครูเนี่ยน่าจะมีรส เค็มคุณครูแต่ต้องใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อย เพื่อให้เขามี เนี่ยค่ะคุณครูใส่พอประมาณ เพราะว่าน้ำพริกนี่คุณครูก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเค็มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเคล้า น้ำพริกกันก่อน ค่ะ น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกนี่เป็นน้ำพริกเผานะคะ ค่ะ น้ำพริกอันนี้ก็เป็นเจ้าที่คุณครูซื้อทานประจำนะคะไม่ได้ตำเองนะคะเพื่อนๆดูนี่คุณครูก็จะเคล้าแบบง่ายๆเคล้าน้ำพริก เผาใส่ปลาย่าง เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ คุณครูได้ข้าวแล้วไข่แล้ว คุณครูก็จะเอาน้ำพริกปลาย่าง ที่คุณครูสับมะม่วงผสมลงไปนั่นนะคะ เอามาเคล้ากันค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อน ไม่ทราบว่าหิวหรือเปล่านะคะ หอมมากเลย เราลองมาทานนะคะ น้ำพริกปลาย่างกับคุณครู เมนูง่ายๆ เข้าท่าเพื่อนๆ เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ ทานกับไข่ต้ม อร่อยมาก ข้าวร้อนๆนะคะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ข้าวสวยทานกับน้ำพริกปลาย่าง ใส่มะม่วงสับ ทานกับไข่ต้ม เป็นเมนูเร่งด่วน อร่อยอร่อย เยี่ยม นี่ ผลิตผลจากสวนของคุณครูนะคะ มีกล้วย มีละมุด แล้วก็มีมะม่วง อันนี้นะคะ ละมุดเนี่ยไปเด็ดเป็นรอบที่2นะคะ ตอนนี้เราก็เอามาบ่มนะคะ คุณครูก็เนี่ย กำลัง โอ้ อันนี้ลูกนี้สุกละ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ คุณครูจะให้ดูนะคะ ละมุดของคุณครูค่ะ อันนี้ เอาลูกนี้ก็แล้วกัน ลูกนี้ <laughs> ทานข้าวกับผลไม้ผิดไหมคะ อีกแล้ว หวานกรอบ ค่ะเพื่อนๆ มา เรามาทานข้าวกันต่อ <laughs> ทานละมุดโชว์เพื่อน แต่ยังไม่ได้ทานกล้วยเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวต่อค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ คุณครูก็ยังดีใจอยู่นะคะว่าที่สวนคุณครูเนี่ยก็มีผลไม้ที่เขาเรียกว่าผลไม้โบราณที่เขากำลังจะถูกลืมนะคะ ก็คือละมุดเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมอร่อยมากเนี่ย กรอบ แล้วคุณครูก็ยังมีมะม่วงแก้ว ที่เป็นลักษณะก็เรียกว่า เป็นมะม่วงโบราณเช่นกันนะคะ ที่กำลังจะถูกลืมนะคะ ผลไม้นี่ มะม่วงนี่ก็ คนเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยนิยมใช่ไหมคะมะม่วงแก้วเนี่ย ปลูกอ่ะก็จะนิยมปลูกเป็นพวกมะม่วงเขียวเสวยอะไรต่ออะไรประเภทน้ำดอกไม้อะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่ามะม่วงแก้วเนี่ยจะกลายเป็นมะม่วงโบราณไปแล้ว โลกกำลังจะถูกลืม มะม่วงนี่ก็กำลังจะถูกลืม ละมุดนี่ก็กำลังจะถูกลืม คุณครูดีใจมากที่ในสวนของคุณครูก็ยังมีผลไม้พวกนี้เหลือเอาไว้ให้ทานนะคะ คุณครูจะพยายามรักษาเอาไว้นะคะ แล้วก็นี่ก็มาทานอาหารโบราณอีกแหละ ก็คือน้ำพริกเผาปลาย่างใส่มะม่วงสับ ทานกับไข่ต้ม เพื่อนๆครับ อร่อย โอ้ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเข้าไปทำธุระกับน้องมาดีกับมารวยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องทานอาหารเช่นกัน ก่อนที่ครูจะไปประชุมอสม คุณครูก็คงต้องให้อาหารเขาก่อน เอาของดีลูกอ่ะแป๊บนึง หมดเกลี้ยง รวยก็อ่ะ หมดเกลี้ยงอ่ะ กินอาหารแพงซะด้วยนะเนี่ย นี่เป็นมื้อเที่ยง มาลีอ่ะหลบดีหลบ อ่ะ รวย รวยกินอ่ะอึ๊บอ่ะ มื้อเที่ยงก็จะกินอาหารกระป๋อง ดีกินเร็วมากเลยดี เนี่ยเกลี้ยงแล้ว สงสัยรวยจะได้แค่นั้นแหละดีกินหมดแล้ว